คู่ครับอาครับมุมปากดูไปโอ้
โอ้โห
ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ต่อกรกับรูปแบบเผลอพลาดนี่ชีวิตเปลี่ยนทันทีครับ มวยไทยนี่ต้องบังต้องดึงให้ดีนะครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับพูดง่ายๆครับ
เดินหน้าจิ้มลำตัวครับเฟอร์คานโอ้โหเจอเข่าแรมโบ้
โอ้ยนี่ครับปากดูเหมือนจะฉีกครับคุณมารุตครับ
นะครับ โอ้โหเจอหมัดขวาครับร่วงแล้วครับโอ้โหแรมโบ้
มุมปากด้านซ้ายอ้าวอ้าว มุมปากด้านซ้ายโดนนับเลยครับลูกคู่ครับอาครับมุมปากดูไปโอ้
โอ้โห
ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
มุมปากดูไปโอ้
โอ้โห
ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้
เจอหมัดขวาครับ
ยโดนจนได้ครับพลิกกลับมาให้ได้แต่ว่าอย่าโดนอีกนะครับโอ้ดูแล้วเสียวไส้ครับ นี่ครับนักมวยจากตุรกีแต่ละคนนี่โอ้โหแข็งแข็งทั้งนั้นครับ
แม่พยายามจะบวกนะครับทางด้านของแรมโบ้
โอ้โห แม่ดึงสติคลองสติคลองสติให้ได้ก่อนครับโอ้ย
แต่ว่าตอนนี้ยืนนิ่งครับ
มาโคตระแกร่งเลยครับ แข็งแกร่งมากครับอาวุธดูครับแล้วมาแบบเนื้อเนื้อครับนี่ครับฟันเป้งเข้าไป
โอ้เต็มหน้าผากแล้วครับลูกนี้ครับกรรมการต้องยุติ นี่ครับช่วงวินาทีทองของเฟอร์คานคาราบักครับ ฟันโชกเข้าไปครับ กรรมการอวยพรต้องเข้าไปประคอง
อยู่ใกล้เหตุการณ์นี่เห็นชัดเจนเลยครับดูสีหน้าแววตาดูอาการนักมวยแล้ว อือหือดูครับทั้งหมัดทั้งศอกกระแทกแม่นแรงครับอ้าวครับนี่ครับเพชรลำสินเองอ้าว
ออกได้เร็วครับ
กระแทกแม่นแรงครับอ้าวครับนี่ครับเพชรลำสินเองอ้าวครับอ้าวครับนี่ครับเพชรลำสินเองอ้าวโดนไปเหมือนกันครับอ้าวแล้วครับ
ออกได้เร็วครับ ครับ
โลกมันวูบโลกมันเอียงครับจะรีบลุกเรียกครับแม่โอ้ไหวไม่ไหวครับเพชรลำสิน ไหวไม่ไหวเรียบร้อยเรียบร้อยครับจบเลยครับโอ้โห
โอ้โหน่าจะไม่ไหวครับน่าจะไม่ไหวครับ
โดนอะไรจะจะแบบไหน
โอ้ขวาช่วงสั้นไปก่อนนะครับแล้วก็โอ้โห้หมัดซ้าย
โอ ยตบซ้ายเข้าขมับครับ สองหมัดเลยครับขวานั้นโดนเบ้าตาครับ ดูขวาก่อนนะครับขวาเปี้ยงโดนครับแล้วก็ซ้ายตามแล้วตบอีกทีนึงครับ โอ้โห หกหมัดครับ เท่าที่สังเกตดูครับดูขวาก่อนนะครับซ้ายมาหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หกเรียบร้อยครับ โอ้โหจัดไปครับเต็มเต็ม
ครึ่งโหลแล้วครับ
ซ้ายไม่โดนครับขวาซ้ายซ้ายขวาแล้วก็ตบด้วยซ้ายทีครับเปี้ยงเข้าไปครับ โอ้โห ไปเลยครับ
โดยเฉพาะหมัดสุดท้ายนี่เข้าขมับนะครับดูครับ พยายามจะทรงตัวลุกขึ้นมาครับเพชรลำสินแต่ว่า
โอ้โห
มันโดนขมับแล้วครับประสาทการทรงตัวมาอยู่ตรงนั้น
ตบด้วยซ้ายทีครับเปี้ยงเข้าไปครับ โอ้โห ไปเลยครับ
โดยเฉพาะหมัดสุดท้ายนี่เข้าขมับนะครับดูครับ พยายามจะทรงตัวลุกขึ้นมาครับเพชรลำสินแต่ว่า
โอ้โห
มันโดนขมับแล้วครับประสาทการทรงตัวมาอยู่ตรงนั้น